ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คือเรื่องมันมีอย่างนี้ตัว Kingdom Arena เนี่ยมันเพิ่ง re-season มาใช่ไหมครับ น่าจะประมาณวันสองวันแล้ว ผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่าตัวกิจกรรมอะครับ ปกติเนี่ย Kingdom เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมตรง Season Play ก็คือเมื่อเราเล่นจนถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ย เราจะได้รับไอเทม ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอ่ะมาเป็น season ของเจ้าตัว Awake Dark Gogo แต่สิ่งที่มันรู้สึกผิดแปลกก็คือนี่ครับ เจ้าตูบเค้กหม่ำหม่ำความฝัน ตัวนี้เป็นรางวัลที่ได้จากเจ้าตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้สงผมสงสัยว่า เอ้ย มันมันเกี่ยวอะไรกับ Dark มันเกี่ยวอะไรกับ Awake Dark Gogo ตรงไหน มันเกี่ยวกับไอ้ทวีป Beast อันนี้หรือเปล่า ก็ดูแล้วก็น่าจะ น่าจะไม่นะ เนี่ยดูดิ ถ้าคุณดูตัวรายละเอียดเนี่ยมันเขียนว่า deco สุดวิบวับที่มีไว้สำหรับอาณาจักรที่พิชิตการเล่น arena ได้ หนึ่งร้อย ครั้งเท่านั้น ระหว่างที่คุกกี้รส Milky Way เออ ซึ่งมันมี โอ้โห มันดูคำอธิบายมันก็รู้แล้วว่าเกี่ยวกับ Milky Way แน่นอนครับ Milky Way เกี่ยวกับตัวอะไรครับ แสงจันทร์ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย หรือว่า patch หน้าเนี่ย มันอาจจะถึงเวลาของเขาแล้วจริงๆสำหรับคุกกี้แสงจันทร์ที่จะได้มีการ buff อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเวลาการ buff คุกกี้ legend เนี่ย มันก็จะมี แต่เดิมผมเคยคิดว่ามีแค่หนึ่งอย่าง แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่สองอย่างแล้วมั้งนะครับ ก็คือหนึ่งเป็นการเพิ่ม Yam Stone สองก็คือการทำแบบ Awake แบบ Dark ไปเลย มันใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ ก็เขามาแนวแนวทางนี้แล้ว ผมก็ตีว่ามันมีโอกาสแล้วกัน อ่า ซึ่งผมคิดว่า patch หน้าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่แสงจันทร์น่าจะมีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวเนี้ยสักอย่างหนึ่ง รวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ย จำไม่ได้คลิปไหนของทีมงานคุกกี้รันนะ เขาเคยมีคลิปที่เอารูปเป็น candy พิเศษของ Milky Way เนี่ยใส่เข้ามาใน teaser แล้วเขาก็ลบไปเหมือนกับว่าเขาใส่รูปผิด แต่เหมือนกับว่าเฮ้ยเขาเตรียมไฟล์สำหรับ Milky Way แล้วว่าเอ้ยเอ้ย I I I อ่ะมี candy มีรูป candy พิเศษเจ้าตัวนี้แล้ว แต่ I อ่ะยังไม่ได้ใส่เข้ามาในเกมนะ ตอนนั้นแค่มือลั่นเฉยๆ ฉะนั้นเนี่ยผมผมทายนะ ด้วยเบาะแสที่มีนะตอนนี้เนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสเป็น patch เกี่ยวกับแสงจันทร์สูง แล้วนั้นเราจะมานามโนกันสนุกสนุกมโนล้วนๆ มันคำว่ามโนก็คือมันอาจมันอาจจะเกิดจริงก็ได้ หรือไม่เกิดจริงก็ได้ก็คือมั่วนะครับ แต่เราลองจินตนาการไปแล้วกันว่าเฮ้ยถ้ามีแสงจันทร์เนี่ยมันจะอะไรยังไงบ้าง แล้วก็พูดถึงแล้วกันว่า ถ้ามันมาจริงๆเนี่ยมันจะรูปทรงอะไรประมาณไหนนะครับ อย่างแรกเลยคือแสงจันทร์เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับรางวัลโหวต skin คุกกี้ในปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตัวที่มันอยู่ได้รางวัลเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเกมแจกอันดับ หนึ่ง สอง สาม หรือ หนึ่ง สอง หรือแค่หนึ่งอะไรเงี้ย แต่จำได้ว่าเหมือนแสงจันทร์จะอยู่อันดับหนึ่งของปีที่แล้ว ซึ่งมันทำให้ผมบอกเลยนะครับว่ายังไงแสงจันทร์ก็ต้องมี skin และถ้า patch หน้าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีเลยที่สมมุติว่า skin เข้ากับตัว candy พิเศษเข้ามาพร้อมกัน เพราะว่านะตอนนี้มันก็ประมาณเดือนเดือนแปดเดือนเก้าแล้วแถวๆนี้แล้วมันก็เกือบจะสิ้นปีแล้ว มันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะมี skin ในอัปเดตจัดสักอัปเดตหนึ่งอ่ะเออเพราะว่าปกติสมมติมีอัปเดตหนึ่งใช่ไหมอัปเดตใหญ่เนี่ย มันก็จะกินเวลาธีมของอัปเดตนะประมาณเดือนหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับไม่นับมันจะมีบางครั้งที่มันเป็น patch เล็กแบบไม่ถึงเดือนจริงๆแต่ไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่ patch หนึ่งมันก็ลากเกินหนึ่งเดือนแล้ว บาง patch ก็สองเดือนอะไรประมาณนั้น สมมุติว่าตอนนี้มันเดือน ตอนนี้มันเดือนเท่าไหร่นะเดือนแปดใช่ไหมครับ เดือนแปดเนี่ยถ้ามันมี patch อะไรก็ตามที่ไม่ใช่แสงจันทร์เนี่ย สมมุติอาจจะเป็นคุกกี้นักธนูคุกกี้ตัวมหันปีคุกกี้พูดคีเนี่ยมันน่าจะต้องกินประมาณสองเดือนมันก็คือเดือนสิบเดือนสิบก็อาจจะต้องมีสัก patch หนึ่งที่เป็น patch ธีมใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยแสงจันทร์มันน่าจะต้องอยู่ใน ผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยน่าจะเหลือธีมอัปเดตเนี่ยน่าจะประมาณที่เป็นธีมใหญ่เลยนะ เต็มที่สองธีมอัปเดตไม่น่าจะลากถึงสามธีมอัปเดตใหญ่ ฉะนั้นถ้ามันเป็นสองธีมอัปเดตใหญ่เนี่ยเฮ้ยแสงจันทร์ถ้ามันจะอยู่หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่หนึ่งในนั้นแล้วบอกว่ามี skin แน่นอนมันจะมีโอกาสที่เอ้ย skin มันอาจจะเป็นแค่แบบเป็นเป็นส่วนรองอะแต่แหมตัวนี้มันคน เอฟ ซี เยอะมากแล้วแสงจันทร์เขาจะไม่ทำเป็นอัปเดตหลักจริงๆหรอ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มันเกมฉลองครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตอนแสงจันทร์เข้ามาโอ้ช่วงนั้นเกมเนี่ย peak มากบูมมาก ผมคิดว่าเขาก็คงจะมีแผนที่จะเล่นใหญ่กับคุกกี้แสงจันทร์อยู่ไม่มากก็น้อย ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่อัปเดตหน้าก็อีกอัปเดตใหญ่หลังจากเนี้ยหมายถึงว่าธีมอัปเดตใหญ่หลังจากนี้ก็คือประมาณเดือนสิบใช่ไหมก็น่าจะมีตัวเกี่ยวกับแสงจันทร์มาแน่นอน ทีนี้แหละแล้วถ้ามีแสงจันทร์มันจะมาในรูปแบบไหน แน่นอนนะครับ skin เนี่ยต้องมีและ skin legend ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยของตอนเหมือนจะเป็นแบ็คเพร์ลกับซอเบป่ะที่ได้รับรางวัล skin มานะครับเออซึ่งเนี่ยก็คือ skin เนี่ยไอ้ skin เนี่ยก็คือตัวรางวัลมาใช่ไหมครับอย่างซอเบมันก็จะมี รางวัลที่เอ๊ะจำไม่ได้ซอเบกับตัวหรือซอเบกับแบ็คเพร์ลวะจำคู่ไม่ได้แล้วซอเบมันจะมี skin เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เนี่ย skin ไอเนี่ย skin ที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็คือผมจำไม่ได้ว่า skin นี้ตอนนั้นมันมากับแบ็คเพร์ลว่าผมลืมไปแล้ว แต่แน่นอนมาคือมันคือ skin legend อ่ะอืม ฉะนั้นแสงจันทร์มี skin ปุ๊บ อย่างต่อไปก็ต้องมีการปรับค่า status พื้นฐานหรือปรับ cool time skill ไหม cool time skill ผมคิดว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าจริงๆ cool time มันน้อยมากก็คือ สิบห้า วิ แต่มันก็ทำให้ลงน้อยกว่านี้ได้ อาจจะแค่ ลงหนึ่งวิก็ได้ เหลือสัก สิบสี่ วิอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยคุกกี้หลายๆตัวมันก็ไม่ได้ สิบห้า วิทุกตัวหรอกมีบางตัวก็นานบ้างแต่ mythic ที่ว่า skill ตึงๆยังแค่ สิบห้า เอง อันนี้ก็ สิบห้า นะครับเออแต่ตัว damage ก็อาจจะอาจจะไม่ต่ำกว่า สิบห้าแล้วมั้งแต่โกชิก็ สิบสาม ได้ ฉะนั้นแสงจันทร์ก็อาจจะลงเหลือสัก สิบสี่ สิบสาม มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน โอ้โห แต่นึกสภาพตอน สิบสาม นะ skill ทีมัน heal ที skill ทีมัน heal ที โอ้บันเทิง อ่าคุณก็คิดดูว่าโกชิในสิบสามวิมันก็ยิงแบบปัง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 ตอนยิงมันก็หลบใช่ไหมก็ยังเอาลงยากเลยนะ สมัยตอนที่มันตึงๆอ่ะ จริงๆแสงจันทร์ตอนที่มันตึงๆเนี่ยมันก็เอาลงยากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันตอน skill มันเหมือนจะไม่โดน damage ไง อ่ะก็จะมีเรื่องของ status แล้วก็ตัว cool time ใช่ไหมครับ ถัดไปจะเป็นเรื่องธาตุว่าเอ้ยถ้าแสงจันทร์มาเนี่ยมันจะมีการเพิ่มธาตุไหม คือตัวที่เป็นระดับสูงกว่า epic มันไม่จำเป็นทุกตัวต้องมีธาตุนะ อย่างลิลลี่เนี่ยตอนนั้นมันมาหลังจากที่ patch ธาตุเข้ามาแล้วก็จริง แต่ตัวลิลลี่เองนะนะตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆ จนถึงณตอนที่อัดคลิปตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มีธาตุนะครับ ซึ่งหลายๆคนตอนแรกก็เก็งว่าเฮ้ยธาตุพืชเป้าวะ แต่สรุปก็ยังไม่มีธาตุ ฉะนั้นเนี่ยแสงจันทร์เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งมีธาตุเพิ่มขึ้นมา หรือจะไม่มีธาตุเหมือนเดิมก็ได้ แต่ถ้าจะมีธาตุเพิ่มเข้ามาเนี่ยถ้าเราอ้างอิงจากธาตุที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ย ดูดูแล้วเนี่ยน่าจะเข้าได้มากสุดน่าจะต้องธาตุมืดไหม ธาตุหลับหรือธาตุมันคงจะเป็นไม่มืดก็แสง แต่ผมคิดว่าน่าจะออกไปทางมืดซะมากกว่า ถ้ามันมาจริงๆ ซึ่งการเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่แสงจันทร์ตึงๆเนี่ยเราก็จะเล่นกับ Stardust แน่นอนตอนนี้ Stardust มันตึงมาก แล้วคุณคิดดูว่าถ้าแสงจันทร์มันตึง มันจะเล่นกับ Stardust ได้ดีขึ้นมากกว่าขนาดไหน แต่อย่างน้อยใน Stardust ตอนนี้เนี่ยก็จะเหมือนแสงจันทร์ก็คือไม่ได้มีธาตุอ่าก็เรื่องธาตุเนี่ยผมคิดว่ามีหรือไม่มีก็ได้ผมไม่คิดว่าผมไม่คิดว่ามันจะมีนะ ผมว่ามันมันสามารถ buff ได้หลายอย่าง สมมติ buff ธาตุมืดอะไรเงี้ย มันก็มี combo ต่อยอดได้อีกนะครับ หรือจะหรือจะแค่เพิ่มธาตุก็ได้นะ คือเพิ่มไม่เพิ่มไม่ติดอะไร ถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องของการเพิ่ม Yamstone นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยตัวที่มี Yamstone เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งคือราชินีน้ำแข็งแบล็คเพร์ลแล้วก็นางฟ้าทะเล ซึ่งตัวที่มี Yamstone ล่าสุดจะเป็นราชินีน้ำแข็ง ซึ่งมันนานมากแล้ว คือตอนแรกอ่ะผมก็แอบคิดว่าเอ้ยเขาจะเอา Yamstone อ่ะปล่อยมาแบบเป็นลำดับอ่ะสมมติ สาม เดือนทีนึง สี่ เดือนทีนึงอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไม่ใช่เว้ย พอเขาเอา สอง ตัวนี้เสร็จใช่ไหมและ หนึ่ง ตัวนี้ต่อ เขาเว้นแสงจันทร์แบบนานมาก นานแบบนานโคตรแบบโอ้โหนานจนลืมอ่ะนานจนแบบท้อแล้วอ่ะ แต่รอบนี้มาเนี่ยก็อาจจะมีสิทธินะ เพราะว่าตอนแรกเขาอาจจะไม่อยากให้ legend ทุกตัวมีตัว Yamstone หรือเปล่า แต่ตอนนี้มันมี legend ตัวหนึ่งก็คือเทพอัสนีที่เพิ่งมาใหม่ ไม่มีแยม ถ้าแสงจันทร์จะมีแยมก็ก็ make sense ฉะนั้นเนี่ยอ่ะแน่นอนการ buff อย่างหนึ่งที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นไว้ทางนี้มากสุดก็คือการมี Yamstone ทีนี้แหละ Yamstone เนี่ยเรามา อันนี้จะเป็นเรื่องของการมโนเอฟเฟกต์ Yamstone กันแล้วอ่ะอยากให้เพื่อนๆลอง มโนช่วยกันมโนหน่อยว่าเอ้ยถ้ามี Yamstone เนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มมาบ้าง แต่ตอนนี้ Yamstone หลายๆตัวมันก็เป็นเอ้ยไม่ไม่ธาตุดิแบ็คเพอร์เป็นทะลุแล้วเสียหายใช่ไหมก็อาจจะไม่เกี่ยวกับธาตุก็ได้นะ Yamstone ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะต้องเล่นกับสถานะหลับไหลของเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะเออนี่เห็นไหมเพิ่มความนี่ผมจำไปก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันมี debuff หลับไหลฉะนั้น Yamstone ตัวนี้อาจจะเล่นเกี่ยวกับ debuff หลับไหลนะเช่นอาจจะหลับไหลนานขึ้น หลับไหลแล้วติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะอย่าง Yamstone ราชินีเนี่ยมันจะมีโอกาสติดติดติดแข็งอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งใช่ไหมถ้าตัวนี้ไม่มีธาตุเนี่ย damage ธาตุเราตัดไปเนี่ยลูกเล่นผมก็นึกออกยากเหมือนกันนะขอดูของลูกพี่ดาร์กหน่อยดิ ลูกพี่ Dark ลูกพี่ Dark ลูกพี่ Dark Affect Awake นี่ครับ ลูกพี่ Dark เนี่ยดูดซับความมืดเหล่าคุกกี้ธาตุมืดจะดูดซับพลังชีวิต เท่ากับความเสียหาย ไม่งั้นแสงจันทร์อาจจะต้องเป็นธาตุใหม่เลย แต่ถ้าเป็นธาตุใหม่เนี่ยมันก็คาดเดาไม่ยากมากนะก็อาจจะเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็การ heal อะไรสักอย่างหนึ่งโห แต่ถ้า ถ้าลูกเล่นที่ผมอยากให้เป็นนะโห จริงๆมันมี debuff มันมี debuff อันนี้สักอย่างหนึ่งผมจำได้ว่าแสงจันทร์อะ skill ปุ๊บมันจะมีการเนี่ย debuff เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย มันอาจจะไปเล่นตรงนี้ก็ได้นะ คือถ้ามันเพิ่ม stack ตัวเนี้ย หรืออาจจะทำให้แบบว่าเพิ่ม effect debuff อะให้มันโดน debuff นานๆหนักๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็น่าจะตึงอยู่นะ แล้วก็ถ้าเราอิงจากตอนคุกกี้รัน Oven Break เนี่ยใช่ไหมครับมันจะมีมันจะมีดาวลอยเรื่อยๆตลอดทางอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบว่าถ้าไม่นับตอน skill อาจจะมี passive อะไรเพิ่มอีกสักอย่างหนึ่ง ให้กับคุกกี้ที่สามารถทำ debuff หลับไหลได้ มันก็มีมี status กับตัวเนี้ย <laughs> ผมนึกตัวอื่นไม่ออกอ่ะ อาจจะมีแต่ผมลืมไปแล้วอ่ะ มันช่วงช่วงนี้ meta หลับไหลมันก็มีแค่ status ตัวเดียวนะครับ หรืออาจจะ heal อ่ะ heal ของตัวมันเองอ่ะ อาจจะเป็นการสร้างโล่แทนหรือเปล่านะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมัน heal ตัวมันเองใช่ไหม ถ้ามันมีตัวแยมโซนเนี่ย อาจจะเป็นการ heal ตามสัดส่วนหลับไหล damage โอ้โหหลับไหลมันเป็นสถานะ มันอาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการสร้าง heal เพิ่มโล่ไง เพิ่มโล่แล้วก็มีเรื่องของสถานะง่วงเหรอ มันก็ต่อดูต่อยอดได้นะครับผมเนี่ยการฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเอง ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็น heal ให้กับทั้งทีม heal กับทั้งทีมเป็น ยี่สิบเก้าจุดแปด เหมือนกัน แต่มันจะมีตัวเกี่ยวกับเล่น debuff เพิ่มขึ้นไหมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะเล่นไม่น่าจะมี debuff อะไรมากกว่านี้นะ นอกจากหลับไหล ไม่งั้นก็ต้องเป็น debuff ใหม่แล้วเอออาจจะเป็น debuff ใหม่หรือเปล่านะ ต่อจากเรื่องแยมเนี่ยนะครับถ้าถ้าสมมติไม่ได้เป็นแยมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Awake ใช่ไหมครับ เรื่อง Awake เนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหา มันอาจจะทำให้เป็นปัญหากับ Dark เหมือน Dark โกโก้หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่จำไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้เขาได้ประกาศไว้ว่าระบบ Awake อ่ะจะใช้แค่ระดับ Ancient ไหม ถ้าเขาประกาศไว้ก็อาจจะไม่ แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็น โอ้โห ไม่รู้ว่ะ แสงจันทร์ปลุกปลุกตื่น อันนี้ปลุกตื่นไปแล้ว ไม่รู้ว่า Legendary Plus โอ้ผมว่ารอบที่แล้วกระแสหนักขนาดนี้ ผมคิดว่าเขาไม่กล้าเล่นกระแสแบบ Legendary Plus หรอก หรือแม้กระทั่งสมมติถ้า Legendary จะมี Awake อ่ะ ผมว่าเขาก็ไม่กล้าเล่นขนาดนั้นนะ แต่ผมก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ออกนะ ก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีแสงจันทร์มาเนี่ย ผมคิดว่า Candy Milky Way ก็น่าจะมีมาเหมือนกันนะ ดูมันตัวเข้าธีมสุดอะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีอยู่อ่ะมีว่าบูพายเนี่ยเออบูพายเนี่ยมันได้ candy พิเศษไปแล้ว มันก็จะเหลือเจ้าตัว Milky Way แล้วก็มีโดนัทโอ้โหสองตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ตัวตึงด้านตีบอสเลยนะครับ เมื่อก่อน ถ้ามันเข้ามาแล้วมีผลนะ ผมบอกเลยว่าสนุก แล้วก็แสงจันทร์มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวที่มันใส่ท็อปปิ้งพิเศษได้ คือตัวพวกตัวสูงกว่า epic ใหม่ๆเนี่ย เกมเขาเปลี่ยนแผนใช่ไหมมันไม่มีท็อปปิ้งพิเศษ บางตัวมันอาจจะทำท็อปปิ้งยาก เช่นอะไรบ้าง เช่น โอ้โห ลิลลี่อะครับมันใส่ท็อปปิ้งพิเศษไม่ได้ แล้วก็ Dark ก็ใส่ท็อปปิ้งพิเศษไม่ได้ Mystic ก็ใส่ไม่ได้ เทพอัศนีก็ใส่ไม่ได้ไอ้พวกนี้ตัวตึงอะไรนะทั้งนั้นนะแต่ใส่ไม่ได้ แต่กลับกันเนี่ยอ่ะราชินีใส่ได้เออมันง่ายเลยนะมันทำท็อปปิ้งง่าย ถ้าแสงจันทร์มันตึงเนี่ยแล้วมันใส่เจ้าตัวท็อปปิ้งพิเศษได้โอ้โหผมว่าผู้เล่นแบบว่าหยิบของเก่ามาใช้กันเยอะเพราะว่าผมจำได้ว่าณตอนนั้นเนี่ยท็อปปิ้งพิเศษของแสงจันทร์นี่ก็แจกมาเยอะอยู่ แล้วผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือก cool time กัน โดยส่วนใหญ่นะ อาจจะมีเลือกโจมตีบ้างเลือก cri บ้างแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ของผู้เล่นอ่ะ ที่ได้ท็อปปิ้งพิเศษอ่ะถ้าเราอิงจากค่าเฉลี่ยเนี่ยก็น่าจะเลือกท็อปปิ้ง cool time กันก็คิดสภาพ สมมติถ้า cool time อะแยมโซนมัน heal heal ทั้งทีมนะโอ้ heal กันกระจายเออแต่ก็ต้องแบบตัวแรงๆแบบ damage burst ทีเดียวจบเพราะว่าเรื่องมันอาจจะเต็มตลอดก็ได้ เออ ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะมาในรูปแบบเป็นตัวใหม่หรือเปล่า ผมไม่คิดว่าจะเป็น Awake Legendary Legendary Plus มันไม่มาหรอกเขาไม่กล้าทำหรอก แล้วก็เดี๋ยว patch ถัดไปเนี่ย ที่จะถึงเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ สิบสี่ สิงหาเนี่ย มันจะมีระบบล็อกบิสเอ้ไม่ใช่เราเรียกว่าระบบเอ่อล็อกล็อก off บิสกิตก็คือปกติเวลาเรารีบิสกิตเนี่ยเออรีอะไรไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะย้อนกลับเป็นของเดิมไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าของใหม่มาเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอา orb ของใหม่ที่คุณรีได้มา หรือคุณจะเก็บ orb อยู่ แต่มันจะกลับไปใช้เจ้าตัวบิสกิตประกายแสงอะใช้ทีละ ห้าสิบ แล้วนะตอนนี้มันใช้ทีละ ยี่สิบห้า ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็จะคุ้มในแง่ที่ว่าถ้าคุณอยากรีหาให้มันสี่แถวอะตัวตอนนะรีตอนตอนนี้คุ้มกว่า แต่ถ้าคุณจะรีหาเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าเดิมเนี่ยก็ตอบยากเหมือนกันว่ารีตอนนี้หรือตอนนั้นจะเยอะกว่าเพราะว่ารีตอนนี้มันใช้ของน้อย รีตอนนั้นใช้ของเยอะแต่มันจะไม่กากกว่าเดิมนะครับผมรีตอนนั้นก็ใช้ของเท่าเดิม ฉะนั้นก็วางแผนเรื่องบิสกิตกันหน่อยละกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าเขาจะมาธีมแสงจันทร์ไหมนะอัปเดตถัดไป หนึ่ง สอง แล้วถ้ามาเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบไหนบ้างนอกจากการมี skin หรืออาจ skin อาจจะเป็นตัวแถมก็ได้อาจจะเป็นอัปเดต Legendary ใหม่สักตัวหนึ่งแล้วก็มี skin แสงจันทร์คู่กับ Legendary ตัวนั้นก็มีสิทธิ์เหมือนกัน แต่เฮ้ยมันจะไม่ buff จริงๆหรอวะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะมาในทรงไหน เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ